เมื่อกี้ก็เริ่มแบบนี้
ความรักตอนนี้เป็นไงคะ
เอ
เออ
อ
ข่าวมาแล้วอ่ะ
เอามามามาช่วยถามเร็ว
เอาหน่อยสิ
เอาแล้ว นักข่าวจำแรงเอาแล้ว
เอามาช่วยถามเร็ว
ความรักตอนนี้เป็นไงคะ
ก็โอเคครับก็โอเคทุกอย่างครับ
เออ
happy ฮะ
stable ดี
ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเนาะ
เออ
ไปไหนมาไหนก็อะไรก็เปิดเผยตลอดอยู่แล้ว
เออ เออ
ไม่แล้วพอเราได้เปิดเราได้มัน มันสบายใจขึ้นไหมสำหรับ
สบายใจบ้างไหม
สำหรับเรื่องเรื่องความรักของเรา
ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องของวัยแหละเรื่องของวัยอ่ะวัยสามสิบการมีแฟนปกติมากนะผมรู้สึก
เออ เออ
คือจริงๆก็มีตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะหลายคนอ่ะ
เรา happy ดีเนาะ
โอ้ยเศร้าเหรอเศร้าเหรอ
เรา happy ดีใช่ไหมคะ
ไม่กัน นี่สี่สิบเฮ้ย
ผมผมสามารถเตะนักข่าวคนนี้ได้ไหมฮะ
มาค่ะ
อย่าอย่าทำอะไรนักข่าว
ผมสามารถเตะได้ไหม
มีปรึกษาคนนี้ได้นะเรื่องความรักอ่ะ
เออคนนี้
เออ
พาไปมูมาอะไร
เราเอาจริงเรามูไหมความ
หนูก็ต้องไหว้เขานะเรื่องความรัก
ความรักความรักเราดีแบบมั่นคงขนาดเนี้ยเราไปไหว้ที่ไหนลองพูดหน่อยเผื่อไพวาได้ยิน
คือถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยเอออันนี้ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ไหว้ขออะไรนะเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างบางอย่างเนี่ยในชีวิตเราถ้าเราขอแล้วเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ
เออ
อ่า
ผมว่าเราต้องทำมากกว่าขอนะในส่วน
โอ้
เออ
เนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรัก
เออ
เออ
หรือว่าเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยเราต้องทำ
อืม
ทำมันถึงจะเกิด
ใช่ครับ
มันถึงจะสำเร็จเงี้ยเหรอ
เออ
ฮะหมายความว่าอะไรอะ
พอ
ไอ้ที่บอกว่าไปขอมาแล้วต้องทำคือยังไง
ทำแล้วมันจะสำเร็จ
เออ
เออสมมุติว่าถ้าเราอยากทำงานเราอยากได้งานเยอะแต่เรามัวแต่นั่งของานโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจทำงานเราก็ไม่ได้
scope สั้น
เออ
หรือถ้าเราอยากได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวดี
เออ
แต่เราก็มัวแต่หันหลังให้แล้วเราพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อันนี้ในสิ่งสิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใช้วิธีนี้มาตลอด
เออ
ถ้าเราถ้าเราจะรักใครเราก็ต้องทุ่มเทให้เขานะ
เออ
เออเรื่องของความซื่อสัตย์สำคัญ
โอ้ยดี ดีมาก ดีมาก
จังหวะดี
จังหวะดี
บอกหน่อย
โดนโดนเป้าเลยอะฮะโดนเลยเหรอ
ๆได้อ่ะ แล้วโยนมาเองด้วยอ่ะ
โอ้ยสะเทือนใจ
แล้วอย่างเราคือแบบอย่างความรักของเราอย่างเงี้ยลีเราเราให้ความรักยังไงความรักมุมมองของเรานอกจากความซื่อสัตย์
คือผมว่าเออความสม่ำเสมอและความเรียบง่าย
อืม
ซึ่งผมว่าทุกคนก็อยากได้ความเรียบง่ายอยู่แล้ว
อืม
ก็เออมันก็จะมีคนที่อยากได้ความหวือหวาบ้างแต่ว่า เราก็ไม่ได้สามารถจะหวือหวาได้ตลอด
อืม
เราก็ต้องมีช่วงเวลาที่มันเรียบง่ายแล้วมันก็มั่นคงผมว่าเป็นอะไรที่ เราไม่ได้ฝืนทำ
เออแล้วตัวลีเองหวานไหมเราเป็นคนโรแมนติกไหมฮะกับแฟนเรา
อืม เอ่อผมว่าผมก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะ
เออ
ถ้ามอง standard กับตัวเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวที่ผมเห็น ก็ไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่นะฮะก็จะประมาณนี้
เออ มีมุมมุ้งมิ้งไหมฮะ
มัน
มุงมิงก็มีบ้างฮะผมก็มุงมิงตั้งแต่กับแฟนกับแม่ผมก็มุงมิงหมดแล้วฮะ
อ้อนอ้อน
คำ
อาทิ
เออ
คำเรียก
ใช่
เช่น
คำเรียกแทนแฟนว่า
เอาผมเรียกชื่อเรียกชื่อ
อ่าชื่ออะไรฮะ
อีกนิดจะหลุดแล้วรีไม่งั้นพี่จะถามคำถามต่อไป
ใกล้ละใกล้ละ
เก่งมากเก่งมาก
แล้วนะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
เก่งมาก
โชคดีที่ไหว้พระมาแล้วผมรู้สึกสติอยู่กับ
เอ
อ๋
เนื้อกับตัว
อ
อ๋อ
อ
หลายคนก็หลายคน
อ่ะแล้วเรามุ้งมิ้งกับแฟนเราทำยังไงอ่ะ
ก็จริงๆก็ชวนกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเราก็อ้อนๆกินข้าวอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละฮะ
เอออ้อนอ้อน เออ
เพราะหลายคนก็มาถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นหน้าเต็มๆ
ดี เออมา
เพราะว่าเงาแดด
เมื่อไหร่จะเปิดวาร์
แต่เสี้ยวมาแต่หลัง
เพราะว่าเงา
ป
มาแต่
แดดมันเยอะไป
เออมาแต่แดด
เออ
ผมว่า
มามาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมว่า
หาอะไร
ลูกแรกเหรอ
ไม่รู้เห็นมองม
ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นอะไรอย่างงี้ผมว่าถ้าคนได้ได้ถ้าเราใช้ชีวิตกันปกติเดินห้างเดินอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่
ก็จะได้เจอ
อ่า
แล้วผมก็ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าในพื้นที่โซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ยในพื้นที่ media อะไรเงี้ยของผมผมยอมรับว่าผมเป็นคนสาธารณะแต่ว่ากับคนอื่นๆไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับใครก็แล้วแต่ที่ผมจะลงรูปอะไรผมก็ถามก่อนว่าเฮ้ยแท็กได้ไหมเปิดหน้าได้ไหมเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเรารักษาโลกและพื้นที่ส่วนตัวของเราค่อนข้างเยอะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะรักษาเยอะนะ
อืม อ่า อืมความ privacy
หรือว่าลีกลัวเขาจะมาต้องมาเจอ
โดนเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปหรือว่าดราม่าใดๆต่าง
อันนี้มันก็เป็นการ protect เขาด้วย
เออ
ก็ยอมรับก็มี
มี
protect เขา protect เพื่อนก็ protect หมดนะอันนี้พูดจริงๆ
จริงๆลีเคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งต้องลงเนี่ยเขาโอเคไหมหรือว่าตัวเขาเองแบบขอไม่เปิดดีกว่าฝ่ายเขาอะ
ตอนนี้เราก็คุยกันอยู่ตลอดนะฮะว่ามันให้มันเป็นไปเรื่อยๆดีกว่า
ๆเออ
เออ
ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นดีกว่า
อ๋อ
กี่ปีแล้วคะ
ปีกว่าจะสองแล้วฮะ
อ๋อ
เราคุยเรื่องงานกันไหม
เขาเรื่องงานไปแล้ว
ไม่เรื่องงานไปแล้วไง
อ๋อ
เออ
ไม่แต่ step ต่อไปอยากรู้ไงผู้หญิงที่จะเอามาชนะใจผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยตัวสูงตัวสูงอ่ะเขาทำยังไง
เออ
คือผมว่าอันเนี้ยสิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องของด้วยคนแต่ละคนมัน
เพราะว่า
เออ
มีความไม่เหมือนกันเนาะ
เออ
ของผมผมก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวแต่ผมก็ยอมรับ
เออ
ว่าก่อนหน้าเข้ามาทำงานก็ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งกับใครเลยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
มันแต่เวลาเราเราทำงานเราก็ต้องปรับตัวมันก็จะมีโหมดว่าโหมดเราอยู่กับตัวเองโหมดเราอยู่กับเพื่อนที่ทำงานโหมดนี้เราต้องเป็น
อืม
entertainer อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ซึ่งข้อดีคือเขาเป็นคนคล้ายๆผม
อืม อ๋อ
อืม
ผมว่ามันก็เลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันเยอะเลยอะไร
คนคล้ายๆกันจูนกันติด
แสดงว่า แสดงว่าเขาก็เป็นคน privacy สูงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืมอย่างเวลาไปข้างนอกคนมองเขามีแบบบ่นกับเราไหมว่าอาจจะแบบอึดอัดจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาไปด้วยกันเพราะเราเปิดเผยอยู่แล้วคู่เรา
อันนี้เขาไม่เคยบ่นนะแต่แต่แต่ที่ผมเห็นคือมีคนมาขอถ่ายรูปผมเนี้ยเขาก็เป็นคนถ่ายให้อะ
เออ อ่าก็
เออเหรอ
support
ก็ support ไงครับซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะอันนี้อีกอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์คือการ support ซึ่งกันและกัน
เออ
มันก็สำคัญมาก
มีขอถ่ายรูปคู่ไหมมีใครเจอเราแล้วขอถ่ายรูปคู่กันสองคนเลยไหมมีบางอย่าง
หมายถึงเขาเขา
เออเราเรา
เขา
ด้วยเหรอ
กับแฟนอ่ะ
น่าจะยัง
เอ่อก็ยังนะฮะยังนะฮะยัง
อืม หรือว่ามีได้ไปหาอะไรเงี้ยง่ายเลย
เอ้ยนี่ผมคิดอยู่ผมว่าไม่มี
ไม่มี
ผมว่าไม่มี
<laughs> เออแล้วแบ่งเวลาไงดีเพราะว่าตัวต่างคนต่างฝ่ายเป็น
เออ
privacy คู่เงี้ยการเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ย
เออจริงๆเราก็แบบติดต่อกันตลอดนะทำงานอะไรแล้วก็มีเอาโทรคุยไลน์คุยอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อทุกวันนี้ทั้งคู่ก็เป็นความสบายใจซึ่งกันและกัน
ใช่เวลาเราทำงานเหนื่อยๆเงี้ยอ่าเราก็มีครอบครัวอยู่แล้วอย่างผมก็มีครอบครัวที่ให้คุยได้บ่นได้ว่าเออแม่วันนี้เหนื่อยนะอะไรเงี้ยอ่ะมันก็มีคนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าเออเราก็สามารถพูดได้
อ่
อืม
คือมันไม่ได้เป็นแค่แค่แฟนอย่างเดียวมันเป็นเพื่อนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
า สบายใจ
สบายใจสำหรับผมสบายใจ
โชคดี โชคดีที่เธอได้เธอได้เจอคนที่ดีแล้ว
มึงเหมือนมึงเหมือนไม่ได้ถามอ่ะเอออ่ะเราเราเรื่องงานเราบ้างอ่ะพี่ลีอ่ะเป็นปีนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม เอ่อปีนี้ก็มีเรื่องนี้นะฮะสมพรปากครับก็เห็นว่าเป็นอันดับหนึ่งของช่วยดีแล้วเป็นมาหลายวันแล้วด้วยยังไงก็
สบายใจ
อ่า
ฝากด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมถ่ายอยู่ก็เป็นเรื่อง Lawless Lawyer ครับผม
เออหลังๆก็งานนอกค่ายก็ติดต่อเรามาเยอะขึ้นเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะ
ก็ไปหมดรับหมดหรือว่าเลือกรับ
อ่าช่วงก่อนหน้านี้ก็รับทั้งหมดฮะซึ่งการรับนี่มันมีผู้ใหญ่ที่คอยสกรีนให้ด้วยอยู่แล้วครับ
เออก็เลือกตามความเหมาะสม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ต้องดูดูนิดนึงดูเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่าแบบอย่างอย่าง
เออเออ
Lawless Lawyer นี่ผมถ่ายคือค่อนข้างแอคชั่น
เออ
แล้วมันจะทำให้เวลาพักผ่อนน้อยผมกลัวงานมันไม่ดี
อ๋ออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ล
คีรับผม
ขอบคุณค่ะ